นอกจากรายได้ที่เป็นค่าคอมมิชชั่นแล้วนะคะ ที่ศรีกรุงเรายังมีรายได้ที่เรียกว่าค่าบริหารทีมค่ะ ซึ่งเป็นรายได้ที่มีความมั่นคงนะคะ และมีอัตราการเติบโตสูงนะคะ รายได้ค่าบริหารทีมนี้นะคะ เป็นรายได้แบบ Passive Income ค่ะ และมีอัตราการเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ เพราะว่าจำนวนสมาชิกและทีมงานที่ต้องการซื้อประกันภัยในราคาสมาชิก หรือคนที่ต้องการหาอาชีพเสริม จากการเป็นนายหน้าประกันภัยเนี่ยค่ะ มันเยอะมากขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ มันจึงทำให้เรามีรายได้แบบไร้เพดานค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในอาชีพนี้มีความมั่นคงสูงค่ะ เพราะว่า มันไม่มีการบังคับยอดค่ะ ไม่มีการตัดโค้ดตัดตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของเราค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นเลยค่ะ ในแต่ละเดือนเราไม่มียอดนะคะ บริษัทก็ไม่ได้ปรับตำแหน่งเราลงค่ะ มันก็ทำให้เราทำงานแบบมีความสุขแล้วก็สนุกค่ะ จึงทำให้โอกาสในการเติบโตในธุรกิจของเรายิ่งสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จะเห็นว่าอาชีพนี้นะคะเป็นหนึ่งในอาชีพค่ะที่ทุกคนสามารถเริ่มทำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่ายๆ ใช้เงินลงทุนต่ำค่ะ เราลงทุนหลักๆเลยคือนะคะ ลงทุนเรื่องการเรียนรู้ค่ะ สละเวลามาเรียนรู้วิธีการทำงานนะคะ เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีขายในศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ แค่นี้คุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจประกันภัยและมีความมั่นคงเติบโตได้ง่ายๆในอนาคตค่ะ